จะมานอนี่เลยนอนน้ำมือกล้องด้ำมือโดดซีนแซ่บต้องเออปุ้ยเนี่ยแน่นแน่นเป็ดติ้งวัาวเผาจะติ้งทุกท่าตอนนี้ประมาณห้าโมงแต่งกำลังงามเลยมีว่าขายบีเอ็มเพื่อซื้อคันนี้เลยยอดมาเจอเห็นคนเมาบอก สบายดีสบายดีมีไม่เด้อทุกคนอันนี้ก็เป็นอีพีทับิีของต้นปีเลยเทว่า,มมาคุณพวกเขาได้จัดคลิปเอิ้นมาไปเที่ยวพักผ่อนนอะมื่อนี้เขากับเราจะเดินทางไปสวนเสือปลาอยู่บ้านเกินกับพกไก่เมื่อนี้กูตื่นเต้นเมื่อนี้นะตื่นแต่แปดโมงเศ้าซุมาหาปู่หนึ่งโมงสองโงยังสุดยอดเลย ลดตอนนี้กำลังเอาเครื่องลงแล้วก็เตรียมเ็สกินแล้วเดี๋ยวตอนแรกๆนึงฉีถ่ายบรรยากาศภายในสวนห้เบิง่งเดอร์ พอ,อเดิมกินเริ่มต้นกินเริ่มต้นด้วยลูกซีนลูกซีนโบอโอลูกซีนอองเออปุ้ยคนงามแซบลูกซีนฮะนี่อยากให้เรามาเป็นสปอนเซอร์ของโวกนี่อยู่ลูกซีนแซบต้องเออปุ้ยเนื้อแน่นแอ้ยเดี๋วันนี้เมนูเขาอย่างแน่อบเป็ดปิ้งวัาเผากับปิ้งดูกข้างกับข้าวต้มอ่าตอนนี้เขาหากระเรียมแนวกินแล้วตอนนี้พาก,กันยางออกมาเลาะถ่ายหูเปลี่ยนเบิ้งตอนนี้ประมาณห้าโมงแต่งกำลังงามเลย แมนท่านไผ่ชิมานี่เดินทางนี่ยโบได้ดนประมาณสุโมงหนึ่งอ่ะยุนี่มีหลายราคาไ้หน่อยสูงสุดกับมีแต่นสี่แสนหนึ่งนะต่อห้องหนึ่งสี่แสนอย่าตกใจเนาะสี่แสนนี่มันแบบนอนได้สี่คนได้นอนได้สี่คนมีแอร์มีอ่าตู้เย็นทีวีห้องน้ำพัดลมอย่างนะเต็มครบถ้วนเลยคันว่านอนแล้วแต่คนอ่ามาความสะดวกนอนเต้นหรือว่านอนอยู่ห้องเชฟว่าเขาได้ส่วนลดนะสิบเปอร์เซ็นต์ความใจใจสำหรับอ่ามูเนาะที่ว่าแนะน้ำให้เฮเบิร์ดระกาความใจเอส เอพเป้ดูคื้อเอพเป้เตอหลายๆเ้อหลุดบทเสียงนะให้เนาะบรรยากาศโคตรดีเลยเดี๋ยวชีถท่ายบรรยากาศรวมๆให้เบิงพอตัวนี้แสงชิเบิร์นแล้วเดี๋ยวหน้าชิม,มืด,<ส>ด เฮายางมาหอดบอนหนึ่งที่เป็นเต้นสีเขียวนะละบรรยากาศดีเลยมีระเบียงเดี๋ยวจะให้เบิงโคตรคากเลยอนี่ก็เป็นห้องเป็นเต้นอาหารเนาะซึ่งมีสองวันนอนนอนได้ประมาณสี่คนแล้วก็มีแอร์อบรรยากาศตืน่นเม้มาตะเว้นปุ้ดีขึ้นทางนั่งเลยสระเอารอบๆก็สิเป็น ธรรมชา,า,าติภูผาละไระไหมก็เลยคืสประมาณนี้ฟิวนี่เปลี่ยนใจที่นอนใส่นี่คิดว่าจะมานอนนี่แหละมาก็ไผ่ดีเขอเอกแถวนี้เลยวาส้านนอนน้ำมือกล้องเด้อมื่อนี้เด้อนอนน้ำ ยอดสุดยอดบรรยากาศอยู่นี่น,นะตอนนี้กําลังกับลงไปกินขา้าวละเชฟในญ่เพิ่นท่าเฮาอยู่ตอนนี้ได้หู้บัติได้แล้วซาใจที่สุดเลยโอ้สุดยอดไม่อยางนี้วิวหลักล้านช้าช้ามีว่าขายบีเอ็มเพื่อซื้อคันนี้เลยสุดยอดบ๊ายบายแนยบ๊ายเนย เป็นดินเนอร์วิดไมค์แฟมิลี่กับเป็นคาหมูเอ้ยโมเมนล์ดูข้างหมูนะจากเนี้ยมีแซบหลักเข้มกําลังดีกําลังดีกําลังดีเดี๋ยวปากเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเสียเเตะปากละฝากหั่นดิแม่โอ้ยหั่นจริงเลย กูเป็นเมียจันก็กินบุ่ลงนีอบขาเป็ดเนาะจะมาคันเอิร์ดแบบดูละกัเป็ดขึ้นขาเป็ดทเลขาเป็ดทะเลไม่ได้เขาทีเป็นเซียวกันเลยเป็นไงน้องอุมเกาอกแล้วค่อยเป็นเซียวเลยเป็นเซียวกันละลายน้ำกันเดเี๋ยวเดี๋ยงสักหน่อยเขาเป็นเซียวกันเทานะมูโปรไฟล์เซียเกียเลยเด้อปอยาสูจกินคำเมียละไอเอิร์ดนี่อมกันเด้อ มึงบิ๊กแกนแต่มึงดูซื้อผักใส่สะพายมันนัมื้อนี้ว่นนี้ปฏิบัติหน้าที่สำหรับบรรยากาศในการกินข้าวของเขาในมื้อนี้กะจบลงเท่านี้บ่มี่อย่างหลายก็มีแต่เฮ็ดแนวกินแซ่บๆมานั่งกินปิ๊กนี่กับหมู่สำหรับอาหารค่ำคืนนี้เนาะต้องขอบใจเซฟหมี่และเซฟหมุดนาะที่เฮ็ดอาหารแซ่บๆให้เฮากินบ่ว่าจะไปไปเที่ยวบ่อนใด2คนนี้จะเป็นพ่อครัวให้ในในกลุ่มพวกเขาเสมอเนาะ งบโบหลายเลยมันนี้เฉพาะอาหารประมาณ4,000สนแต่ว่าเขามีย้ำกันประมาณ7,8คนเลยมันนี้ค<ม>่าห้องอยู่นี่โบได้แพงแซกกันแล้วคนนึงมันตกอยู่ประมาณ8 0 0 0ิันนี่แหละถึกมีแต่เมื่อเอินเขายังชิมีเทศเขาเปียกเข้าเมื่อเอินพ่อกันไม่ ก็เช่ว่าผ่านกันแล้วเด้ไหลายแหมอ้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 มึงซอมมยังกลองได้เยกล้องไห้ กือบบอลอดยังสามสิกหลายคนที่ว่ายังบานได้ตื่นเนาะเ่ายางออกมาอามาซื้อน้ําดื่มว่าชีเฮดเขาเปียกเข่าแล้วกะดิบกาแฟกินก่อนกลับบ้านแต่ว่าเปื่อายางมาแถวนี้เนาะเพราะวมือมานนี้มาคาเฮดกินบุได้มามาแถวนี้ก็เลยไม่เห็นจุดนี้เป็นไงแว่นตาเข้ากันเลยรู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดีเลยกูบอกเลยว่า บโบสมควรกินไว้มา่องทางแนละ้วสู่เอาเบียร์มากินสู่โบสมควรนะรู้สึกดีขนานดะต้องขับรถกลับอิวเนีใช่แล้วสุดายเดี๋ยวจะไปกินกาแฟดีกนันก้นกกไนไมไม ตนนัวนี้อันอยางยางมาเบิงอีกโซนหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้มาแล้วอันโบนี่มาเบิงเพราะว่าเห็ดค่าเห็ดกี่แล้วมันคําก่อนแล้วก็ไปยางลินอยู่ฟ้ากุุนลองเบิงอยู่อยู่บ้านแบบที่กับแบบที่กับคาคือกันตนนัวนี้เป็นบ้าน,น,นเปลีย่ยนังโอ้มี้องน้ำว่ะ<อ>แต่ว่าตัวนี้บ่าอันนี้กํำลังเห็ด นนชิมพาบางอีกจุดหนึ่งตัวนี้ก็โคตรขักเลยแต่ว่าอันนี้บางหลังก็แล้วละ่ะบางหลังกันยังบอนได้แล้วเถอนะทายทายทายมุมนี้นี่เห็นเลยนี่ เรียนซองหลางติดกันเดี๋ยวไปซื้อน,น้ำอีกหอบนึงกินข้าแวแล้วก็พากกันเดินทางกล, <ช UN C ING> ลับละตนี้กำลังจะดีบกาเฟ สำหรับคนที่มาก,กินกาแฟนี่ถือว่าถึกใจเลยเนาะเทน้ำฮ้อนล้างกินเจียออกก่อนแล้วก็วอมวอมให้ภาชนะนี่มันฮ้อนให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันเวลาดีท่านี่กับเขาเปียกเข้ารอดอยู่วันนี้คือสิบุรอดสีขายเขาเปียกเออสีแดเขาเปียกเข้าหรือสีขายเขาเปียกรีอ,นนอ,อ,อันนี้เป็น,มนเมลกาแฟเอธิโอเปียเนาะนี่มักส่วนโต่ตัวตน,นี้แห้งวาวกฤบุมีแล้วตัวน,นี้กระบดมาแล้ว กินประมาณน่าจะบุ้ยไผ่กินน้ำเฮาหรอกนี่จในเฮาสองคนนี่แหละเฟรดีบเนอฮ็ตซาวกลากา้ามกับน้ำสามรนะ้อยสามสิบกรัมเนาะเธอกินสองคน อตอนนี้กาแฟเขาก็ได้แล้วดิบเองกับมือมือใหม่ได้มือใหม่ก่อนชิกิกาแฟดิฟทุกข้างต้องดมก่อนเพื่อให้มันได้รสชาติให้มันได้กินเนาะ <c oughs> เป็นได้สดซื้อสดซื้นขนาดดมยังสดซื้นเลยนะ การเที่ยวเฮาเท่านี้กะถือว่าคือจะจบลงกันแหละแต่ละคนกะเบิง่งล้ะส่งลงเซ็งเลงอย่างนะมันบูโคหรือมันเขาว่าเขาว่าเนี่ยอย่างก็ตั้งใจว่าชิพากกันว่าพักพรเบาๆเอ็ดโมงนอนแต่มันเป็นไปโบได้ตอนนี้กะกินกาแฟทากีตกาเปียกเข้าแล้วกะชิกลับละบูมีอย่างละ อาไว้เจอกันว่า EP หน้าเ o า s e o ป b e y s i d ฟังย้ำเสียงนี่ฟังย้ำเสียงแบบว่ามาเมื่อวานนี้มีเสียงกับตอนนี้คนละเรื่องนะเมื่อวานนี้แบบว่าตื่นเต้นคักแต่ว่าตื่นเศ้ามาเข้าใจเข้าใจแล้วว่าส่วงลุงเสล่งเป็นเราได้ตอนนี้กะสมาชิกทุกคนกะยังวุ้ยเฮ็ดตื่นสองบักนี่กะยังบ่นอนบุยอิมแมนบ้านในนอนเมื่อคืนนี่ก็เปิดเพลงหลอนกันเมื่อคืนอ้าวโยกไปแล้วเด้อบายเจอกัน EP หน้าเด้อเ o า s e ไป b ส y ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แนะกดซับสไคร์เด้ ยักษ์กาดกาแฟตอนเช้าในเวลา1 0โมงตอนเช้าด,ด้วยความเบิกบานมวลซืมนว้โมได้ซึมซับโมตอนนี้ซึมเศร้าสิโมได้ซึมซับซึมเศร้าเง,ง,งาเมา,าข้าง,งา ก็เห็นคนเมาบอก